ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินความรัก วาสนา โชคลาภ และเรื่องต่างๆ ในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเป็นอย่างไร มารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้ด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ชาวราศีมังกรจัดอยู่ในกลุ่มราศีแม่ธาตุดิน มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปแพะหรือแพะทะเลที่มีครึ่งบนเป็นรูปแพะและครึ่งล่างเป็นรูปปลา มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจสูง รักสงบ ทรหดอดทน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ทุกชนิด เป็นนักลงมือทำมากกว่าการใช้คำพูด จริงจังกับชีวิต พิถีพิถันในการเลือกคบคน ด้วยความที่เป็นคนพิถีพิถันลงรายละเอียดในทุกๆเรื่อง อาจจะส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจสำหรับสถานการณ์บางอย่าง เป็นลักษณะของการตัดสินใจล่าช้า แต่สำหรับชาวราศีมังกรถึงจะช้า แต่ก็ถือว่าชัวร์ ชาวราศีมังกรถือว่าเป็นราศีที่มีความซื่อสัตย์และมีความกตัญญูสูง ใครที่ทำคุณงามความดีให้กับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรจะสรรเสริญยกย่องและจดจำคุณงามความดีอันนั้น แล้วหาโอกาสในการตอบแทน ในทางตรงกันข้าม ใครที่เคยทำร้ายชาวราศีมังกรไว้ เขาจะจดจำชนิดที่จำฝังใจ ในบางครั้งอาจจะเป็นผลเสีย คือทำให้ชาวราศีมังกรเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ชีวิตโดยรวมของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่มักจะต้องฝ่าฟันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในชีวิตมาก่อน จึงจะพบเจอกับความสำเร็จ และด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความอดทนนี่เองครับ การใช้จ่ายจึงเป็นไปอย่างประหยัด ชาวราศีมังกรจึงมีการบริหารจัดการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บออมได้เป็นอย่างดี ดูผิวเผินแล้วชาวราศีมังกรอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึก หรือไม่ค่อยแสดงความโรแมนติกออกมาสักเท่าไหร่ แต่นั่นก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับความมั่นคงในจิตใจ ชาวราศีมังกรรักใครรักจริง จะมีความตั้งมั่นกับคนที่เขาได้ตัดสินใจว่าจะรักแล้ว ตลอดทั้งเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวประจำลัคนาราศีเกิดของชาวราศีมังกร ก็คือดาวเสาร์นั่นเอง ได้โคจรอยู่ในเรือนของตัวเอง ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรทับลัคนา ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความหมายของเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง ความถาวร ในกรณีที่ดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าชาวราศีมังกรอยู่ในแนวโน้มชีวิตที่จะประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า แต่จะเป็นในลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป และจะต้องแก้ไขก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคไปเป็นข้อเป็นข้อ โดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้มีดาวพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของชาวราศีมังกรไปตลอดทั้งเดือน ชาวราศีมังกรจึงจะประสบพบเจอกับความชัดเจนที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคม การคบเพื่อน เมื่อโคจรมาทับลัคนาราศีเกิด แต่เป็นการโคจรเดินถอยหลัง และได้ตำแหน่งนิจ ในลักษณะนี้เกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อนการเข้าสังคม ถือว่ามีส่วนดีส่วนหนึ่งและส่วนเสียส่วนหนึ่ง ส่วนที่ดีจะมีส่วนในการผลักดันให้ชาวราศีมังกรเข้าสู่สังคมที่แปลกใหม่ ถือเป็นสังคมหรือเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ชาวราศีมังกรได้เข้าไปคลุกคลีแล้วจะนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต แต่ในส่วนที่เสียครับ การคบหามิตรภาพใหม่ๆอาจจะต้องคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตอยู่พอสมควร เพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดนี้ทำมุมตรีโกณกับพระราหู ซึ่งดาวพฤหัสบดีโดยปกติแล้วจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางธรรม และพระราหูจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางโลก ดาวคู่นี้จึงถือว่าไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ พระราหูยังเป็นสัญลักษณ์ของการปกปิดซ่อนเร้น เป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวง เพราะฉะนั้นมิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้น อาจจะต้องคัดเลือกเป็นพิเศษนะครับ ไม่อย่างนั้นจะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ โดยเฉพาะการเข้ามาเป็นเพื่อนในลักษณะที่จะมีผลประโยชน์แอบแฝง แต่ถึงอย่างไรครับ พระราหูก็ยังคงให้คุณในอีกส่วนหนึ่ง ในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ซึ่งควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้สำหรับชาวราศีมังกร การโคจรของพระราหูที่อยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อมีความสัมพันธ์กับพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ เกี่ยวกับเรื่องการเงินแบบนี้ ชาวราศีมังกรจึงถือว่ามีโอกาสจะได้เงินหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น คนที่มีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมองหาอาชีพเสริม หรือใครที่มีถึงสองอาชีพ อาจจะมองหาอาชีพที่สาม เป็นตัวมาหนุนทำให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้น และตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ พระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็ได้ทำมุมตรีโกณกับพระเสาร์ที่เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดโคจรได้ตำแหน่งที่ดีคือตำแหน่งเกษตราธิบดี ในลักษณะการโคจรแบบนี้ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่มิตร การที่ดาวการเงินกับดาวประจำลัคนาราศีเกิดได้ตำแหน่งคู่มิตร จึงจะส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหารายได้ของชาวราศีมังกร มีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนตุลาคมคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคม ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนซึ่งพระราหูโคจรไปสถิตอยู่นั้น ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะที่เกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นกัน การที่ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งนี้จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานที่ชาวราศีมังกรได้ทำอยู่ โดยเฉพาะอาชีพซึ่งเกี่ยวกับพระศุกร์อันได้แก่อาชีพในสายงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกิเลสของคน ยกตัวอย่างเช่น การเงินของหอมเครื่องประดับดนตรีการแสดงงานศิลปะทุกชนิด แต่หลังจากวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน จะได้โคจรยกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก อยู่ในเรือนลาภะที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ได้ตำแหน่งปรเกษตร และก็ยังได้แรงเล็งจากพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ดาวศุกร์และพระราหูเมื่อโคจรมาเล็งกันแบบนี้ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าคู่โชคลาภแบบฟลุกๆ บวกกับที่ดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบตุลาคม การที่ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งนี้จะทำให้ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆ เป็นโชคลาภที่จะมาจากสองทางใหญ่ๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหนึ่งและเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภซึ่งได้มาจากบุตรบริวารหรือคนที่อายุอ่อนกว่าอีกหนึ่ง มาดูดวงดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของชาวราศีมังกรโดยตรง ก็คือดาวอังคารนั่นเอง ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ดาวอังคารได้โคจรเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในราศีกัน อยู่ในเรือนสุภะซึ่งหมายถึงเรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า เมื่อดาวลาภะที่เกี่ยวกับโชคลาภโคจรอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้ จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำทับว่าชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภอีกทางหนึ่ง จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา ความหมายของมหาจักรก็คือการเคลื่อนที่ครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นโชคลาภที่จะบังเกิดขึ้นในครั้งนี้ จะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะโชคลาภก้อนใหญ่อยู่พอสมควร หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวราศีมังกรได้เลยทีเดียว มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือชีวิตครอบครัวสำหรับชาวราศีมังกรครับ สำหรับชาวราศีมังกรมีดาวจันทร์หรือพระจันทร์เป็นดาวประจำเรือนปัตตนิที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ในที่นี้ดาวจันทร์เป็นดวงดาวที่โคจรอย่างรวดเร็วครับ ใช้เวลาประมาณ สอง วันถึง สอง วันครึ่งที่จะโคจรข้ามไปในแต่ละราศี ในที่นี้อาจารย์จึงขอใช้ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของดาวจันทร์ในการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ดาวศุกร์ในช่วงต้นเดือนคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคม ยังคงโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายถึงจะให้คุณเกี่ยวกับความราบรื่นความชื่นมื่นปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนสองคน แต่ถ้าหลังจากวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบตุลาคม ดาวศุกร์ได้โคจรย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งปรเกษตร ในลักษณะนี้คำว่าปรเกษตรในทางโหราศาสตร์หมายถึงความงอนแง่นคลอนแคลน อีกทั้งยังโคจรไปเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความคลุมเครือ เป็นสัญลักษณ์ของธาตุลมที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ ชาวราศีมังกรจึงต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนให้ดีนะครับ อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิด หรือเป็นเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นไม่เปิดเผย และความจริงอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ อีกทั้งอารมณ์ระหว่างคนสองคนอาจจะขึ้นขึ้นลงลงครับ บางทีอาจจะตามอารมณ์กันไม่ทัน คนที่ยังโสดไร้คู่ครับ กำลังมองหาความรักก็อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาในชีวิต เนื่องจากตำแหน่งดาวที่ได้ปรเกษตร ซึ่งประแปลว่าอื่น คนที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคู่ของคนอื่น แล้วปกปิดสถานะที่แท้จริง หรือแม้กระทั่งรู้ทั้งรู้ครับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขามีคู่อยู่แล้ว เราอาจจะเผลอใจได้ ทั้งนี้เพราะอิทธิพลของพระราหูอำนาจแห่งความมัวเมาส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเป็นอิทธิพลที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนของคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรมที่อยู่ในใจ โคจรเดินถอยหลังทับลัคนาอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะตรวจสอบคนที่เข้ามาในชีวิตให้ดี และประคับประคองตนเองอยู่ในศีลในธรรม มาถึงสิ่งที่ต้องเตือนหรือต้องระมัดระวังกันไว้ในเดือนตุลาคมนี้ครับ ชาวราศีมังกรมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวอาทิตย์จะได้โคจรอยู่ระหว่างสองราศี คือราศีกันย์ที่เป็นเรือนสุภะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ดูแลท่านเป็นพิเศษในระยะนี้ และอีกส่วนหนึ่งดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้าไปสู่เรือนกัมมะที่เกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ถือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่ หรือหากใครที่ประกอบอาชีพอยู่ในสายงานที่จะต้องใช้เครื่องจักรหรือของมีคมครับ อาจจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุไว้ด้วย มาถึงเรื่องการเสริมชะตาราศีเกิดของชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ แน่นอนเลยครับที่ชาวราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด และดาวประจำตัวของตัวเองนี่เองได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็ง เป็นช่วงที่ชีวิตจะเริ่มก้าวสู่ความเจริญก้าวหน้า แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เริ่มสตาร์ทหรือว่าเริ่มรันไปนะครับ ยังไม่ได้จะไปถึงจุดที่จะประสบความสำเร็จโดยเร็ว วัตถุทานที่เกี่ยวเนื่องกับพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนี้ ได้แก่โลงศพ ผ้าห่อศพ อุปกรณ์การทำความสะอาดทุกชนิด อุปกรณ์วัสดุก่อสร้างต่างๆ เราสามารถทำบุญด้วยการโอนเงินไปสู่องค์กรหรือมูลนิธิต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องดังที่อาจารย์ได้ว่าไปแล้วนั้นครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นระยะที่มีโรคระบาดเกิดขึ้น อาจจะไม่สะดวกที่จะไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะทำบุญได้ตามปกติ อีกส่วนหนึ่งครับ พระเสาร์ยังมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุ เราก็สามารถทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุ เช่น บริจาคเงินให้กับทางบ้านพักคนชราหรือสถานสงเคราะห์ต่างๆได้ และอีกความหมายหนึ่งของพระเสาร์ครับ ยังหมายถึงของเก่าของโบราณ วัตถุโบราณสถานที่โบราณต่างๆ เราก็สามารถจะร่วมบริจาคหรือสมทบทุนในการซ่อมแซมบำรุงรักษาถาวรวัตถุ หรือศาสนสถานต่างๆได้เช่นกัน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรและคนทั้ง สิบสอง ราศีทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ครับ จงประสบความสุขความเจริญ และกระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกประการด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปการพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ กดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้ แล้วจะไม่พลาดเคล็ดลับสาระความรู้คำพยากรณ์ดีๆ กับคนทั้ง สิบสอง ราศีแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ในช่องของอาจารย์ณกรก็ยังมีคลิปคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีอื่นๆ ครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับ สามารถเข้าเลือกรับชมด้วยการกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ